สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็น ทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพ ตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคย เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามประโยชน์ของผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ได้ช่วยเพียงแค่ลดความอ้วนเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยป้องกันภาวะหลอดเลือดแข็งตัวได้ด้วย ในขณะเดียวกันจะไปดูอันตรายรอบด้านของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความเสี่ยง ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง ไปดูประโยชน์ของโครงการดีๆ โคกหนองนาโมเดลในพื้นที่จังหวัดนครปฐมที่สอนเด็กนักเรียนให้นำเอาวัสดุธรรมชาติเหลือใช้มาสร้างมูลค่าสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว พักสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ คณะพระธรรมทูตไทยสายประเทศอินเดียเนปาลขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเข้ากองทุนมูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชตามโครงการ หก บาท หรือ สิบสอง รูปีรักษาฟรีทุกโรค บริจาคได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชอินเดียเพื่อสถานพยาบาล บัญชีเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ ถ้าหากพูดถึงคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือต้องการจะลดน้ำหนักนะคะ อาหารที่เป็นตัวเลือกแรกๆคงจะหนีไม่พ้นผักและผลไม้ แต่ใช่ว่าผักและผลไม้นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่ต้องการจะลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักเสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้ที่มีรสหวานค่ะ แทนที่จะช่วยลดน้ำหนักอาจทำให้น้ำหนักเพิ่มน้ำหนักขึ้นได้นะคะ ดังนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะมีคำแนะนำแนะนำผลไม้ สิบ ชนิดที่จะช่วยลดความอ้วนได้ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ ผลไม้เป็นหนึ่งในอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่านอกจากจะช่วยเติมเต็มมื้ออาหารทำให้เรารู้สึกอิ่มได้มากขึ้นแล้ว ยังมีรสชาติที่อร่อยถูกปากอีกด้วย ถ้าเกิดใครต้องการมีสุขภาพดี และปรับการกินอาหารเพื่อการลดน้ำหนัก การเลือกกินผลไม้ลดความอ้วนอย่างเหมาะสมก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ผลไม้อุดมไปด้วยน้ำและกากใยที่ช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นาน เพราะร่างกายต้องใช้เวลาในการย่อยอาหารเพิ่มมากขึ้นอีกทั้งการกินผลไม้หรืออาหารที่มีใยอาหารมากเป็นประจำ ก็ยังช่วยลดระดับไขมันในเลือด เสริมการทำงานของอวัยวะภายใน และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังบางชนิด แต่อย่างไรก็ตามการกินผลไม้ลดความอ้วน เราควรต้องเลือกชนิดผลไม้ที่กิน หรือกินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะผลไม้บางชนิดนั้นจะมีน้ำตาลอยู่สูงและกากใยอาหารต่ำค่ะ สิ่งที่สำคัญเมื่อเราต้องการลดความอ้วน นั่นคือการเลือกกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ขั้นแรกอาจจะเริ่มจากการเลือกกินผลไม้ที่อุดมไปด้วยกากใยอาหาร วิตามิน และมีน้ำตาลน้อยเพื่อช่วยทำให้อิ่มได้นานขึ้น และได้รับพลังงานที่เหมาะสม ตัวอย่างของผลไม้ลดความอ้วนที่เป็นมิตรต่อสุขภาพและการลดน้ำหนัก เช่น แอปเปิล ผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด อย่างวิตามินซีและโพแทสเซียม รวมถึงยังมีใยอาหารสูง ช่วยให้ร่างกายย่อยอาหารได้ช้าลง รู้สึกอิ่มนานขึ้น และป้องกันการกินอาหารมากเกินไป อีกทั้งการศึกษายังพบว่าการกินแอปเปิลเป็นประจำช่วยระดับไขมันในเลือด ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคมะเร็งบางชนิดค่ะ อะโวคาโดผลไม้ชนิดนี้จะอุดมไปด้วยโฟเลต โพแทสเซียม วิตามิน บี หก วิตามิน ซี วิตามิน อี และมีใยอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะท้องผูก ลดระดับไขมัน และไตรกลีเซอไรด์ในเลือด นอกจากนี้ยังช่วยให้ดวงตาและหัวใจทำงานได้อย่างแข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งและความดันโลหิตสูง อีกทั้งการศึกษาพบว่าการกินอะโวคาโดเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการมีน้ำหนักตัวมากกว่าเกณฑ์มาตรฐาน หรือการเกิดโรคอ้วนได้ ผลไม้ตระกูลแตงโดยเฉพาะแตงโม มีส่วนประกอบของน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก มีใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเบต้าแคโรทีน วิตามิน และไลโคปีนสูง แต่มีแคลอรี่ต่ำ ช่วยลดความหิวและความอยากอาหาร รวมถึงช่วยทำให้อิ่มได้นานขึ้น แต่อย่างไรก็ตามควรจะกินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากผลไม้ตระกูลนี้มีน้ำตาลอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ กล้วยเป็นผลไม้ลดความอ้วนที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ จากการวิจัยเราพบว่ากล้วยที่ยังไม่สุกเต็มที่จะอุดมไปด้วยใยอาหาร ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี แมกนีเซียม และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คนที่ต้องการลดน้ำหนักจึงควรกินกล้วยที่สุกไม่มาก หรือกล้วยที่เปลือกยังมีสีเขียวปนค่ะ นอกจากนี้การกินกล้วยก็ยังช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อน ท้องผูก ลดน้ำตาลและไขมันในเลือด รวมถึงชะลอการย่อยอาหารทำให้อิ่มท้องได้เป็นเวลานาน ส้ม นอกจากส้มจะอุดมไปด้วยวิตามินซีและใยอาหารแล้ว ยังมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และแมงกานีส อีกทั้งสารอาหารในส้มยังช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานดีขึ้น เสริมสร้างคอลลาเจนและการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายทั้งนี้ควรจะกินส้มสดแทนการดื่มน้ำส้มเพียงอย่างเดียว เพื่อให้ได้รับใยอาหารพร้อมกับสารอาหารอื่นๆด้วย นอกจากนี้ก็จะทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นและหิวน้อยลงค่ะ ฝรั่งอุดมไปด้วยแคลเซียม วิตามิน เอ โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และใยอาหารเป็นจำนวนมาก แถมยังมีแคลอรี่ต่ำ ช่วยทำให้รู้สึกอิ่มได้มากขึ้น ปรับสมดุลการทำงานของระบบขับถ่าย ป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะท้องเสียหรือท้องผูกและมีการวิจัยที่พบว่าการกินฝรั่งแบบปอกเปลือกนั้น จะช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด พร้อมทั้งช่วยเพิ่มปริมาณไขมันดีในร่างกายค่ะ เสาวรสเป็นผลไม้ลดความอ้วนอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามนะคะ เพราะว่ามีส่วนประกอบของคริปโตแซนทิน แคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน ซี ธาตุเหล็ก แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม โพแทสเซียม สารต้านอนุมูลอิสระ และใยอาหารจำนวนมาก ซึ่งจะช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มท้อง ชะลอการย่อย และช่วยควบคุมความอยากค่ะ นอกจากนี้จากการศึกษาพบว่าเสาวรสจะมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ภาวะไขมันในเส้นเลือดสูง ภาวะความดันโลหิตสูง และอาจช่วยลดความไวต่ออินซูลิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐาน และการที่ช่วยลดความไวต่ออินซูลินนี้แหละที่ช่วยควบคุมความอยากอาหารได้เป็นอย่างดี สับปะรดเป็นผลไม้ที่อัดแน่นไปด้วยวิตามินซี วิตามินเอ แคลเซียม โพแทสเซียม และมีน้ำเป็นส่วนประกอบจำนวนมาก ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น จากการศึกษาพบว่าสับปะรดมีสารที่ช่วยลดการดูดคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายได้เป็นอย่างดี ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ และบลูเบอร์รี่ อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอี วิตามินเค แมงกานีส เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำ ช่วยทำให้อิ่มท้องได้นาน ลดความอยากน้ำตาล ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด และลดความดันโลหิต นอกจากนี้ยังมีการวิจัยที่พบว่าสารแอนโทไซยานินที่พบได้มากในผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ช่วยป้องกันการเกิดภาวะหลอดเลือดแข็งตัว โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง และโรคอ้วนค่ะ กีวีมีวิตามินซี วิตามินอี โฟเลต และใยอาหารเป็นจำนวนมาก แต่มีแคลอรี่และดัชนีน้ำตาลต่ำ มีส่วนช่วยให้ระบบการย่อยอาหาร การเผาผลาญ และภูมิคุ้มกันทำงานได้ดี ทำให้อิ่มท้องได้นานขึ้น เสริมสร้างการทำงานของอวัยวะภายใน ลดระดับไขมันไม่ดีในร่างกาย และช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าการกินผลไม้จะมีส่วนช่วยทำให้สุขภาพแข็งแรง แต่ถ้าหากกินในปริมาณที่ไม่เหมาะสมก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายได้ เนื่องจากในผลไม้มีส่วนประกอบของน้ำตาลธรรมชาติ โดยเฉพาะน้ำตาลกลูโคส และน้ำตาลฟรักโทส เป็นจำนวนมาก โดยสามารถทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น ก่อให้เกิดภาวะฟันผุ เนื่องจากน้ำตาลและกรดที่อยู่ในผลไม้บางชนิด ทำให้รู้สึกอยากอาหารมากขึ้น อีกทั้งการกินผลไม้ในปริมาณมากก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคไต และโรคตับอ่อนด้วยเช่นเดียวกันนอกจากการกินผลไม้ลดความอ้วนแล้วนะคะ เราก็ควรจะจำกัดปริมาณการกินอาหารที่มีแคลอรี่สูง โดยเฉพาะขนมหวานหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารที่มีประโยชน์และหลากหลาย ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่อดอาหาร และไม่ควรลดน้ำหนักอย่างหักโหมจนเกินไป เพื่อการลดน้ำหนักที่ได้ผลดีในระยะยาวนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกรับประทานผักและผลไม้ชนิดใดก็ตาม สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือสารพิษและสารตกค้างนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารับสารพิษและสารตกค้างเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก หรือสะสมการติดต่อเป็นระยะเวลานานๆ ก็อาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ดังนั้นควรต้องล้างให้สะอาดอย่างแท้จริงก่อนการบริโภค เอาล่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าคนเตือนภัยจะมาเตือนภัยเรื่องของการขอแตรสามชาติจากรถสิบล้อสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะ ส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
เข้าสู่ช่วงคนเตือนภัยนะคะ ในวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตาม เรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความเสี่ยง ตลาดมีความผันผวนสูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนให้ดีค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะถูกมิจฉาชีพหลอกจนเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ เราจะมีวิธีการในการป้องกันตนเองอย่างไร ไปติดตามในรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ปัจจุบันที่กระแสการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังเป็นที่นิยม แต่เราก็ควรต้องใช้ความระมัดระวังกันให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่ายังคงมีมิจฉาชีพฉวยโอกาสในการกระทำความผิด นอกจากนี้ยังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชน ทำให้มีเวลาอยู่บ้านกันมากขึ้น และมีหลายคนสนใจในการหารายได้เสริม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนคริปโตเคอเรนซี ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและน่าส่งเสริมค่ะแต่ปรากฏว่าที่ผ่านมามีเหล่ามิจฉาชีพที่อาศัยช่วงจังหวะเวลานี้ในการกระทำความผิด ด้วยการหลอกลวงให้ลงทุนในลักษณะนี้ ซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง เพียงแต่ว่าในปัจจุบันกระแสของคริปโตเคอเรนซีกำลังได้รับความนิยม ก็จะมีการล่อลวงให้ผู้เสียหายลงทุนคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงกลอุบายเล็กน้อยเท่านั้น พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ข้อมูลมาค่ะ ว่าที่ผ่านมาทางกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบชสอท ได้มีสถิติการรับแจ้งการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันรวมกว่า หกสิบ คดี จึงขอให้ผู้ที่สนใจการลงทุนในลักษณะนี้ ศึกษาข้อมูลให้ดี และใช้ความระมัดระวังในการลงทุนให้มากขึ้นด้วย การหลอกลวงลักษณะดังกล่าวนอกจากจะเป็นการตอกย้ำพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ก็ยังถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งจะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และความผิดฐานฉ้อโกง ซึ่งก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งในฐานความผิดดังกล่าวเป็นความผิดต่อส่วนตัว ผู้เสียหายจะต้องมาร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ สำหรับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบอื่นๆนั้น ก็ควรต้องศึกษาทำความเข้าใจให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน และพิจารณาถึงความเสี่ยงจากการลงทุนลักษณะนี้ให้มาก อย่าหลงเชื่อเพียงแค่เข้าถึงได้ง่าย ใช้ระยะเวลาสั้น แต่ได้รับผลตอบแทนที่มากและรวดเร็ว เพราะในปัจจุบันนี้คริปโตเคอเรนซียังไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ เป็นการเก็งกำไรและมีความผันผวนสูง เพราะฉะนั้นเราจึงอยากฝากไปยังผู้ปกครองให้ช่วยสอดส่องดูแล คอยให้คำแนะนำด้านการลงทุนกับบุตรหลานอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ รวมถึงควรจะเลือกผู้ให้บริการ บริษัท หรือตัวแทนที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.รวมถึงขอให้พี่น้องประชาชนคอยติดตามข่าวสารอยู่เสมอ เพื่อจะได้รู้ทันกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพนั่นเอง นักลงทุนสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับใบอนุญาตได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือทางแอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First ถ้าหากมีข้อสงสัยสามารถโทรศัพท์ปรึกษาได้ที่ศูนย์บริการประชาชนกลต.หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด นอกจากนี้ถ้าหากพบเห็นเบาะแสการกระทำความผิด สามารถแจ้งไปได้ที่ call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่า ธอส.ขานรับนโยบายรัฐบาลในการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากพายุมู่หลานที่ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดน้ำท่วมฉับพลันในบางพื้นที่ของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกโดยมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสิ้น เจ็ด มาตรการในกรอบวงเงินรวม หนึ่งพัน ล้านบาทพิจารณาตามระดับความเสียหายดังนี้หนึ่ง ลดเงินงวดร้อยละห้าสิบจากเงินงวดปกติและลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละสามต่อปีเป็นระยะเวลาหกเดือน สอง ให้กู้เพิ่มหรือกู้ใหม่อัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีคงที่หนึ่งปีแรก สาม ประนอมหนี้ระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีหกเดือนและคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีหกเดือนไม่ต้องชำระเงินงวด สี่ ประนอมหนี้ไม่เกินหนึ่งปีคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีนานหกเดือนแรกผ่อนเงินงวดเพียง หนึ่งพัน บาท ห้า กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรให้ผ่อนชำระดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปี หก ที่อยู่อาศัยเสียหายทั้งหลังซ่อมแซมไม่ได้ให้ปลอดหนี้ในส่วนของอาคาร และ เจ็ด พิจารณาสินไหมเร่งด่วนสำหรับลูกค้าที่ทำกรมธรรม์ประกันอัคคีภัยจ่ายตามความเสียหายจริงรวมทุกภัยธรรมชาติสูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีทางนี้ลูกค้าที่ประสงค์ขอรับบริการตามมาตรการที่ หนึ่งถึงหก สามารถติดต่อได้ที่สาขาของธอส.ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมาตรการที่ เจ็ด ติดต่อได้ที่สาขาของธอส.ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี All และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเงินทุนฉุกเฉินนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติ ทั้งภัยธรรมชาติ ภัยตามฤดูกาล อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และภัยที่เป็นอันตรายกับสุขภาพที่คาดการไม่ได้ เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนสภากาชาดไทยจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสนับสนุนเงินทุนร่วมกับสภากาชาดไทยได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสภากาชาดไทย ชื่อบัญชีสภากาชาดไทย เงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย ประเภทบัญชีกระแสรายวัน เลขที่บัญชี ศูนย์ สี่ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้เงินบริจาคสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้ารับการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขานวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม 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 หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ